สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ดูดวงรายวัน ดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ สามดาบนะคะ เรียกว่าวันนี้คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ หรืออาจจะไปเจอเจอคำพูดนะคะ ของใครบางคนที่อาจจะเข้ามาทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจก็ได้ด้วย ราชินีเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความเหงา ความเศร้า ความอ้างว้างช่วงนี้ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะดูเครียดๆดูเหงาๆนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกใครได้ เรียกว่าต้องกล้ำกลืนฝืนทนเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวนั่นเอง การงานอาจจะมีความเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเครียดเครียดอึดอัด แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรได้แบบชัดเจนนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของคำว่าต้องอดทน ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว ที่จะต้องเผชิญกับปัญหากับบุคคลหรือว่าคำพูดที่อาจจะไม่ได้ถูกใจเราไปซะทั้งหมดนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินมีอิทธิพลของราชินีเหรียญหรือไพ่เก้าเหรียญบ่งบอกว่าผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะ หรืออาจจะมีโชคจากเด็กจากกุมารบริวารนะคะ ลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงคนวันอาทิตย์วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะได้คำแนะนำดีๆนะคะ จาก บริวารจากลูกน้องนั่นเองค่ะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งให้ดีด้วยนะ เพราะว่าอาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้ค่ะ ความรักนะคะ วันนี้อาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะค้างคาใจกัน อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์กันนะคะ ก็เลยอาจจะดูเหงาๆส่วนคนโสดบางคนนี่เรียกว่าอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆก็ได้นะ สามดาบนะคะ ผิดหวังอกหักเสียใจอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขา มีเจ้าข้าวเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะ วันนี้สุขภาพร่างกายไม่เท่าไหร่นะ แต่ดูเหมือนสุขภาพจิตใจคนวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณว่าจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์กันบ้างค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะ อย่าเก็บมันไว้เลย เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขเก้า และเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์เมจิกเชียนนะคะ การงานการเรียนรู้นะคะ การสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการค้าขายงานเซลล์นะคะ มีความโดดเด่นสี่ไม้เท้านะคะ ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าถ้าค้าขายนี่ลูกค้าแน่นนะคะ ลูกค้าแน่นร้านออเดอร์นี่ยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะในวันนี้ หรือบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวข่าวดีเข้ามา เรื่องราวที่น่ายินดีก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะการงานยังถือว่ามีความโดดเด่นมีความมั่นคง ใครที่รองานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน แต่ใครที่กำลังเหมาะรอคอยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้าย ก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าการโยกย้ายใดๆแบบชัดเจน แต่ที่แน่ๆคนวันจันทร์วันนี้นะ เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือได้ทดลองทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทำนะคะ เรียกว่าวันนี้โอกาสมาถึงแล้วด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยยังยังไหลลื่นนะ เรียกว่าการเงินยังมีรายได้ มีการเงินที่ดีเข้ามา ยังคงเรียกว่าอ่า อ่าไม่ได้ตึงหรือว่าไม่ได้ถึงกับว่าติดขัดนะคะ หรือใครที่บอกว่าการเงินตึงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไหม ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะส่วนความรักถือว่าโดยภาพรวมเป็นรักที่ดีนะ สี่ไม้เท้านะคะ ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้ทำความเข้าใจพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ทานข้าวร่วมกันนะคะ อาจจะพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะอ้อคนโสดนะคะ คนโสดวันนี้มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้าง เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่ และเลขห้าค่ะ สำหรับคนวันจันทร์ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคารอิทธิพลของสิบเหรียญนะคะ บ่งบอกในเรื่องของการเงินนะอ่าทรัพย์สินอสังหานะคะ บางคนวันนี้อาจจะรู้สึกว่าอ่าดูบ้านดูรถอยู่หรือเปล่านะคะ อยากจะได้บ้านอยากจะได้รถดูในเรื่องของเอกสารให้ดี หรือใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ วันนี้อิทธิพลของไพ่เหรียญขึ้นมาเลย บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีนะคะอ่าหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินเชื่อนะคะก็ได้ด้วยเช่นกัน การงานถือว่ามีความโดดเด่นนะคะในวันนี้เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือข่าวดีจากทางไกลนะคะแต่ถ้าถามว่าการงานมั่นคงไหมการงานมีความมั่นคงนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การผลักดันยังคงให้การสนับสนุนอ่าเรียกว่าใครที่รองานวันนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยส่วนการเงินนะคะไพ่เงินสวยเลยทีเดียวเนาะวันนี้เรียกว่าจะมีโชคเข้ามาด้วยสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคบ้านเลขที่ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าทุกๆการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงค่ะส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยงานด้วยหน้าที่เท่านั้นเองนะคะถ้าเป็นคนโสดนะก็เรียกว่าอาจจะมีคนคุยคุยเข้ามาแต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าถูกใจเลยทีเดียวนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอเพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบมีเลขศูนย์มีเลขหกและเลขสามค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธอัศวินไม้เท้านะคะการขับเคลื่อนเคลื่อนที่เนาะการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของงานนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคนวันพุธเนาะอาแฮงแมนนะคะแฮงแมนก็อาจจะมีเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเครียดๆเข้ามานะคะหรือสิ่งที่เรารอเนี่ยนะคะก็เรียกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันช่วงนี้แฮงแมนอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ทันทันท่วงทีนะคะเรียกว่าเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆอาจจะดูตึงเครียดเนาะในช่วงนี้เดี๋ยวทุกๆอย่างจะผ่านไปนะคะอา Judgment ด้วยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการฟื้นคืนชีพนะคะก็เรียกว่าวันนี้คนวันพุธคุณอาจจะได้เจอเจอกับใครบางคนที่เข้ามาสร้างพลังสร้างแรงกำลังนะคะหรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นหรือตัวคุณเองอาจจะไปเป็นเรียกว่าพลังนะคะพลังบวกนะคะไปเป็นเรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ด้วยประสบการณ์ที่คนวันพุธนะคะผ่านมาหรือว่าเจอเจอมานั่นเองนะคะวันนี้ Judgment ขึ้นมาทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะคนวันพุธเพราะฉะนั้นก็ให้ยึดหลักในเรื่องของคำว่าการทำดีนะคะทำดียึดมั่นในสิ่งดีๆนะคะเดี๋ยวปัญหาเรื่องราวร้ายๆสิ่งต่างๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราคงทนแล้วก็ยาวนานนะ ใครที่รองานช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ การค้าการขายอาจจะมีออเดอร์แบบฟุกๆเข้ามาบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินคนวันพุธนะ วันนี้ถือว่าการเงินยังไหลลื่น แต่คุณอาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระนะคะ ที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามามากกว่า หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์นะคะอ่าก็ได้ด้วยเช่นกัน โชคลาภถามว่ามีไหมมีนะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะอ่ารวมถึงวันนี้ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ รักมันดูเงียบดูเหงาดูอ้างว้างนะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดได้คุยกันนะคะ สวนกันไปสวนกันมา อีกคนอ่าเข้ากะนะคะ อีกคนกลับบ้านอะไรแบบนั้นนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยนะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจน หรือคุณเองอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของคำว่าอนาคตมากกว่านะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพเกิดจากความเครียด บางคนนี่เรียกว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบาย หรือคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดท้องปวดประจำเดือนนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะ เธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบมีเลขหกมีเลขสามและเลขศูนย์คนวันพุธวันนี้ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะ หรือทำบุญที่เรียกว่าเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะคะ ช่วยเหลือคนหมู่มากนั่นเองจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพุธด้วยค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะหกไม้เท้าการงานยังคงมีความโดดเด่นนะคะ เรียกว่าก็คงยังก็ยังคงทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่ช่วงนี้คนวันพฤหัสนอนไม่ค่อยจะหลับนะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเครียดๆบางคนอาจจะกังวลถึงความมั่นคงในอนาคตกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่ากังวลในสิ่งที่อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะ และอิทธิพลของไพ่เดอะมูนบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ อาจจะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้คนวันพฤหัสอารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงมันมีความหวั่นไหวภายในจิตใจมันมีความวิตกกังวลแต่ข้างนอกนี่ดูเข้มแข็งแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ภายในใจนี่เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าใจเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมมีความกังวลกับงานกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่จะทำได้ไหมจะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความศรัทธาในตัวเองไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ เรียกว่าให้บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถอยู่แล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ ด้วยอิทธิพลของราชินีดาบนั่นเอง ให้เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็วางแผนในเรื่องของการเงินดีๆ ยังไม่ต้องไปกังวลกับอนาคตนะคะ เอาวันนี้ให้มันผ่านไปนะคะ เรียกว่าเอาวันนี้ให้ดีนะคะ บริหารให้ดีในเรื่องของการเงินทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ จะช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะคะ ว่าตัวเราจะลำบากหรือเปล่า จะส่งผลมาถึงครอบครัวเราไหมนะคะ โชคลาภเนี่ยหลักๆคนวันพฤหัสจะมีโชคจากงานมากกว่าวันนี้ แต่ถ้าใครชอบก็ลองไปดูตัวเลขจากความฝันนะคะส่วนความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนนะคะ อาจจะมีเรื่องราวงอนกันนอยกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้พูดกัน หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะ ครอบครัวช่วงนี้ก็หาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะ เดี๋ยวรักเรามันจะเหงาจนเกินไป ถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนนะ ดูเหมือนจะมีคู่แข่งด้วยนะคะ สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขแปด และเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะหนึ่งดาบความมุ่งมั่นนะคะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะหนึ่งดาบเนี่ยทุกทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ เรียกว่าสู้อย่างเดียวนะ จึงจะประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์ค่อนข้างจะดูเก็บตัวนะ ดูนิ่งดูเงียบนะคะเรียกว่าอาจจะเก็บตัวอยู่กับงานอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่า อาจจะไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญกับคนรอบข้างเท่าที่ควรนะคะ หรือช่วงนี้คนวันศุกร์อิทธิพลของราชินีพระจันทร์เนี่ยมันมีความในเรื่องของการคิดนะคะ การวางแผนวางแผนในเรื่องของงานนะคะ หรือเตรียมตัวเตรียมพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราว หรืออาจจะกำลัง มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจ คุณจะต้องเด็ดขาดนะคะเข้ามาในวันนี้ การงานยังถือว่ามีความมั่นคงนะคะ ในส่วนของงานถึงแม้ว่าจะมีความเบื่อความเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ อิทธิพลของเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นด้วยนะ บางคนอาจจะกำลังเริ่มต้นงานใหม่นะคะ อรอคอยการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ คนคนวันศุกร์เรียกว่าหลักๆเลยนะ หนึ่งดาบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเรียกว่าวันนี้ถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร จะไปพึ่งพาอาศัยใครก็อาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาช่วยเหลือเราได้เต็มที่อาจจะให้ได้แค่คำแนะนำสิ่งต่างๆ แต่ด้วยอิทธิพลของราชินีพระจันทร์ถามว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยยังถือว่ามีนะ แต่แค่อาจจะรู้สึกว่ามันตึงๆไม่ลื่นไหลไม่คล่องตัวเหมือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะส่วนความรักนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าไพ่ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะให้ความสำคัญกับงานหรือหน้าที่นะคะมากกว่านั่นเองยังไงก็อย่าลืมหาเวลาให้กับครอบครัวนะคะคนใกล้ตัวคนที่ตัวเองรักด้วยหรือถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้ยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะมีคนคุยเข้ามาแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขหกค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์นะคะอิทธิพลของ Hermit Hermit นี่เป็นไพ่ของคำว่าอยู่กับตัวเองนะคะช่วงนี้คิดทบทวนเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างทำอะไรดูคนวันเสาร์มีความรอบคอบมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะเรียกว่าช้ามากขึ้นนะจากที่ทำอะไรแคล่วคล่องว่องไวนะคะเพราะด้วยอิทธิพลของ Hermit นั่นเองนะคะบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะหรือว่าหันมาทบทวนวิชาสิ่งต่างๆที่ตัวเองเนี่ยศึกษาเล่าเรียนมานั่นเองราชินีถ้วยนะคะเป็นไพ่ของคำว่าความรอบคอบนะคะ อาแปดไม้เท้านะคะดูเหมือนคนวันเสาร์เนี่ยนะคะเรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะดูเก็บตัวนะแต่เก็บตัวในที่นี้นะคะก็เรียกว่าเหมือนเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกับงานใหม่กับสิ่งใหม่หรือกับสิ่งที่ตัวเองคิดนั่นเองการงานยังถือว่ามีอิทธิพลของแปดไม้เท้าเนาะก็เรียกว่ายังเป็นไพ่ของการงานที่ดีนะคะราชินีถ้วยด้วยมีความมั่นคงอยู่แต่บางคนอาจจะกำลังรุ้นรอคอยนะคะเรื่องราวข่าวดีในเรื่องของงานอยู่หรือเปล่าหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการการสอบการแข่งขันนั่นเองการค้าการขายช่วงนี้อาจจะเรียกว่าเงียบๆซบเซาไปบ้างอาจจะไม่ได้ปัวไม่ได้ปังเหมือนที่ผ่านมานะคะหรือบางคนอาจจะกำลังมองหา ช่องทางนะคะอาชีพเสริมนะคะในการหางานเพิ่มนะคะก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลสิ่งต่างๆซะมากกว่านะคะอาจจะยังไม่ได้มีการ ลงมือทำหรือใดๆแบบชัดเจนนะคะส่วนการเงินช่วงนี้คนวันเสาร์ประหยัดอดออมมากขึ้นนะไพ่ Hermit เนี่ยรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักประหยัดมากขึ้นนะคะจะจับจ่ายใช้สอยอะไรนี้เรียกว่าคิดหน้าคิดหลังนะคะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวในช่วงนี้หรือเหมือนที่บอกบางคนอาจจะกำลังมองหานะคะช่องทางในการหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มมาจุนเจือนะคะตัวเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนโชคลาภเนี่ยคนวันเสาร์อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ ความรักวันนี้ก็ไม่ได้หวือหวานะแต่ตำแหน่งคู่ครองเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีก็มีการเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะแต่คนวันเสาร์วันนี้อาจจะไม่ได้พูดจาอะไรกับอ่าเรียกว่ากับคนในครอบครัวหรือคนรักมากมายนะคะเรียกว่าเป็นไพ่ของการเงียบการนิ่งมากกว่าส่วนคนโสดนะคะอย่างวันนี้ยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดอยู่แต่อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่ด้วยนะ สุขภาพคนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะช่วงนี้มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ